หนูต้องตั้งใจขนาดไหนถึงจะเป็นแบบสอดอสไตล์แบบนี้ได้
ใฝ่สูงเข้าไว้อย่าใฝ่ต่ำ
อืม
เงินมันมาง่ายทำงานแป๊บเดียวแป๊บเดียว 1 ชั่วโมง2
อืม
ชั่วโมงได้เงิน200,000 600,000ครึ่งล้านก็ได้มันได้ทุกอย่างมีทุกอย่าง
อ่า อืม อืม
passion มันหมด แล้วเสร็จปุ๊บก็เลยมาออกด้วยการเล่นพนัน
อืม
เล่นพนัน
นี่แหละ
มีความผิดค่ะต้องรับทราบตอนนี้คือรับทราบข้อกล่าวหาคือเราคือการเล่นพนันมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่จะมีสักกี่คนที่เดินเข้าไปหาตำรวจเองว่าตัวเองเล่น <laughs> คือหนูเองข่าวที่ออกอ่ะเขาจะออกว่าเราเล่นเว็บพนันออนไลน์แต่จริงๆแล้วอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเว็บพนันเราเล่นไม่ได้อยู่แล้วเราก็ไม่ได้เล่นเราไปเล่นที่แบบที่เขาไปกันเราก็ไป
อืมอืม อืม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  พี่ก็เคยไป พี่เคยไปก็มันอยู่ก็อยู่แค่เนี้ย
อยู่ใกล้ๆ3 ชั่วโมงถึง
ชายแดนเอาง่ายๆชายแดน3 ชั่วโมงถึงนะครับก็ข้ามไปก็ไปเดินเล่นใช่ป่ะก็ไปตรงที่นู่นเขาเสรีนะครับเราก็ไปเหมือนหาความสนุกสนาน
ใช่ ใช่ เริ่มต้นมันเริ่มมาจากที่เราไปต่างประเทศที่อังกฤษ
อืมอืมอืม
มันเล่นอะไรเงี้ยแต่มันเล่นได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยก็เล่นขำๆใช่
อ่าอ่า ไปที่อังกฤษ เล่นขำๆเล่นเท่าไหร่ขำๆอ่า
ขำๆก็หลักหมื่นนะหลักหมื่นหลักหมื่นไม่ถึงแสนอะไรอย่างเงี้ยพอหลักหมื่นเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นแบบเล่นปุ๊บเล่นสนุกปุ๊บเสียปุ๊บอยากตามพออยากตามเสร็จปุ๊บอะมันกลายเป็นหลักแสน
อ่าอ่า อ่า เฮ้ย
พอแสนเสร็จปุ๊บมันเป็นหลักล้าน
พี่ถามจริงอันเนี้ยพี่ไว้ห้ามไหม
เขาห้ามเขาห้ามแล้วเขาเป็นห่วงตลอด
อืม อืม
เขาค่อนข้างที่จะแบบกินเป็นห่วงเราแล้วเขาบอกว่าช่วงที่เราเล่นพนันอ่ะ
อืม
เขาเป็นช่วงที่เขาตกนรกมากเกิดมาในชีวิตเขาชีวิตดีมาโดยตลอด
อืม อืม
เขาไม่เคยแบบมีชีวิตที่แบบรู้สึกว่าโหดร้ายแบบเนี้ย
อืม
ตอนนั้นเราไม่ฟังไงเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมันสนุกมันฆ่าเวลาแล้วนี่
อืม
passion ใหม่กูต้องชนะ
อืมอืม ผีพนันแม่งเข้าสิงจริง
เข้าสิง
อือฮึ
คือยิ่งเสียเป็นคนแพ้ไม่ได้ด้วย
อืม
แพ้ไม่ได้เสียอยากตามต้องตามตามไม่ได้ตามไม่ได้ลึกลึกเสร็จปุ๊บกลับมาเฮียทำไงถึงจะชนะวะไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินตอนนั้นเพราะว่าเงินเราแบบว่าเราสามารถแบบว่า
อืม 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 อ่ะหาใหม่ได้แหละเอออืมอืมอืมพี่ขอ
จ่ายไปได้ นั่นแหละ
moment หนึ่ง ที่เราไปพนันแล้วก็ moment ที่แบบเฮียแม่งเอาอีกขอ moment นั้น
ต้องการชนะเอาจริงตอนนั้นอ่ะก็นั่งรู้สึกว่าเราบวกกลับมาเราบวกกลับมาเราชนะกลับมาแม่งก็เฉยๆว่างเปล่าเหมือนกันแต่พอเราแพ้เนี่ยมันมี
อืม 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 อืม
passion อ่ะ
อืม
เพื่อเราอยากชนะ
อยากชนะกูต้องกลับไปเอาใหม่
ใช่ แค่นั้นเลยมันเป็นอย่างนั้นเลยหนูเป็นอย่างนั้น
อืม อืม อืม
ที่หนูแบบแพ้มาขนาดเนี้ย
อืมฮึ เจ๊งไปเยอะขนาดนี้แล้วหนูเลิกได้ไงวะ
เลิกได้เพราะว่างบที่เรามีอ่ะเงินที่เราเก็บอะค่ะเงินเก็บที่มีอ่ะมันหมดแล้วฉะนั้นคือถ้าเรามากกว่านี้มันจะไปแตะเงินอีกส่วนอื่น
อืม อืม อืม
ที่มันเป็นเงินกองกลางหรืออะไรต่างๆฉะนั้นคือถ้าเราแค่นี้เราจะเดือดร้อนแค่เราถ้าเราแบบไปมากกว่านี้
อืมฮึ อืม
มันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยคือซึ่งเป็นพี่ไว้
อืมก็คือชะชิบหาย
มันจะชิบหายหมดแล้วมันจะหมด
ทั้งหมดเลยทั้งบริษัทเลยอืมอืม
ใช่มันจะหมดดังนั้นคือเราเห็นแล้วแหละเราเริ่มเห็นแล้วไม่ได้แล้วมันเป็นผีพนันเลยค่ะ
อืม อืม
หนูแบบสภาพหนูอะหนูต้องกลายหนูเป็นคนที่ไม่โกหกหนูเป็นคนที่ตรงไปตรงมาทำอะไรชัดเจน
อืม อืมอืม
แล้วหนูต้องการเป็นคนที่โกหกหลอกแหลก
อืม อืม
เก็บมือถือ
อืม
ต้องถือมือถือเข้าตลอด
อืม
ไม่ให้พี่ไว้แบบมานั่งมาจับมือถือเรา
อ๋อนี่คือหนูต้องแบบโกหกพี่ไว้ว่าหนูเลิกแล้วนะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็หลายรอบบอกว่าเลิกเล่นเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้มือถือเนี่ยคือว่ากลัวเขามาจับได้เวลาเราโอนสลิป
อืมอืมอืม อืมอืมอืม โอ
เวลาเราแบบว่าเราโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่เล่นออนไลน์อยู่แล้ว
้ อืมอืมอืม อืม
ก็พอลบไปก็กลัวเขาค้นคือมันเป็น panic ไปหมดเลยคือคนโกหกอ่ะมันจะมีความ
อืมอืม อืม
panic ต่างๆนั่นแหละ
อืมอืมอืม
แล้วเสร็จปุ๊บหนักสุดก็คือวันที่หนูโกหกเขาไป
อืม
บอกว่าไปบ้านเพื่อนไปปาร์ตี้ไม่ได้กลับบ้านนะ
อืม บอกว่าไปปาร์ตี้ไปบ้านเพื่อนแต่3
ใช่
ชั่วโมง
ใช่
อ่า
บอกว่าไปปาร์ตี้อยู่ยาวไม่ได้กลับบ้านนะ
อืม อืม
วันนี้ขอนอนบ้านเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปเอารูปเก่าๆไปรื้อรูปเก่าๆที่ถ่ายเก็บไว้เพื่อจะมาโกหกวันนี้
อืม อืม อืม
ส่งให้เขา
อืมอันนี้พี่ไว้รู้ใช่ไหมอันนี้พี่ไว้รู้ใช่ไหม
เพื่อมันความเนียน รู้แล้วเขารู้แล้ว
พี่ไว้ขออนุญาตนะ
รู้ทุกอย่างแล้ว
อ่า
นั่นแหละถ่ายรูปไว้ก่อนเพื่อจะโกหกวันนี้เพื่อจะเอารูปวันนั้นมาส่งให้เขาว่าเนี่ยเราอยู่ที่บ้านเพื่อนนะเราอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้
อืม อืม ผีพนันมันทำให้เธอทำได้ทุกวิถีทาง
เป็นทุกวิถีทาง
อืมอืม
นั่นแหละก็ส่งก็อะไรอย่างนี้ก็ไปในขณะที่เรานั่งรถไป3 ชั่วโมงโอ้กลัวเขาโทรมามากเพราะกลัวเขาได้ยินเสียงวูวูวูบนรถ
อืม
ทำยังไงดี แบตหมดแรงแล้วกันปิดเครื่อง
อืม ปิดเครื่องแม่งเลย
ปิดเครื่องเลย
ไปกับใคร
ไปกับเพื่อนก็แบบทุกคนก็แบบอย่าให้ผัวมึงโทรมานะกูไม่เกียจมานั่งแบบโกหกให้อะไรอย่างนี้
อืม ขี้เกียจเอออืม
ก็ปิดเครื่องมันเลยแล้วก็นั่งแบบไปแบบ
อืม
ไม่มีความสุขแล้วแค่เริ่มไปอ่ะก็ไม่มีความสุขแล้วพอไปนั่งเสร็จปุ๊บไปนั่งเล่นอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็เครียดเพราะว่ากลัวเขาจะโทรมา
อืม อืม
เพราะแล้วมันไม่มีสมาธิแล้วเวลาเราลุ้นใช่ไหมเราลุ้นแบบแอะแอะแอะปกติเวลาลุ้นเนี่ย
อืม
หาขาหาอะไรมันต้องไปแบบสบายใจแล้วไปแบบสนุกใช่ไหมแต่เนี้ยไปแบบ
เห็นภาพเห็นภาพเลย เออเอออืมอืม
ลุ้นก็ลุ้น
อืมอืม
ลุ้นอันนี้ด้วยว่าเขาจะโทรมาไหมถ้าโทรมาก็ต้องวิ่งไปตอบยังไงอะไรอย่างนี้แล้วเขาถ้าเกิดเขาวิดีโอคอลล่ะกูตายห่าเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม
แม่งมันเป็นการเล่นที่แบบไม่มีความสุขเลย
อืม
อันนี้คือช็อตที่ก่อนที่หนูจะเลิกได้นะมันเป็นช็อตที่หนูคิดได้ได้แหละ
อืม
มันไม่มีความสุขเลยแล้วเงินก็เสียแล้วเสียก็เยอะ
อืม อืม อืม
พอมันหมดปุ๊บค่อยคิดได้
อ๋อนี่คือตาสว่างเพราะแม่งหมดตูดจริง
หมดตูดจริงๆกลับบ้านปุ๊บหมดตูด
ๆอืม
สารภาพกับเขาโทรไป
หมดตูดเลยเหรอ
หมดตูดหมดตูดเลย กลับบ้านไปไม่ได้กลับบ้านเดินออกจากคาสิโน เขามีอะไรจะสารภาพ เขาแอบมาปอยเปตนะ เขาก็เงียบเขาไม่ได้โวยวายอะไรเลยเขาก็เงียบ
อืม
อึ้งอ่ะ
อืม
น่าจะอึ้งพอยิ่งอึ้งปุ๊บโฮเลยเราชิงร้องไห้ก่อน เราชิงร้องไห้ก่อน
<laughs> เออ
เขาไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้เขาจะไม่ทำอีกแล้วเข็ดแล้วอะไรอย่างนี้ไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็แบบ
อืม อืมอืม
แล้วกินข้าวยังโอ้ยิ่งกินข้าวปุ๊บ
โอ้ยเหี้ย พี่ไว้น่ารักว่ะ
เออ
อืม
แล้วกินข้าวยัง
อืมอืม
ยัง ยิ่งเขาร้องไห้ใหญ่เลยเขาไม่ด่า
อืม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 
ยิ่งเขาไม่ด่าเรายิ่งรู้สึกผิด
อืม
นั่นแหละแบบเสร็จปุ๊บไปแล้วไว้ก็ถามว่า
อืม
อยากกินอะไร
อืม
อยากกินข้าวมันไก่
อืม
อยากกินข้าวมันงั้นกลับมาเดี๋ยวพาไปกินเขาก็รอจนเรากลับมา3 ชั่วโมงกว่าๆแล้วพาไปกินข้าวมันไก่โดยที่ไม่ด่าไม่อะไรสักคำแล้วก็มองเราแล้วแบบ
อืม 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 อืม
แล้วถอนหายใจคือเขาน่าจะ control เราไม่ได้คุมเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รักเราอยู่แล้วก็เป็นห่วงเรา นั่นแหละมันทำให้ได้ฉุกคิดได้วันนั้นว่ามันไม่มีอะไรดีเลยไม่มีอะไรดีเลย ไปเล่นตั้งหมดตั้งหลายล้านพอหมดตัวเสร็จปุ๊บเป็นผักเลยทีนี้ กูทำอะไรวะเนี่ยทำอะไรลงไปวะในเวลา2 ปีที่ผ่านมาแม่งโคตรเสียเวลาชีวิตเสียสุขภาพด้วยแถมเสียนิสัยเสียบุคลิก แล้วก็ยังเกือบจะเสียคนรอบข้างไปหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนอนเป็นผักอยู่ เป็นเดือนนั่นแหละ ก็เริ่มแข็งแรงแล้วพอเริ่มแข็งแรงเสร็จปุ๊บอะ คนก็เวลาเข้าเราไลฟ์คนก็จะเข้ามาแบบของเงินเจ๊ติดบาคาติดสล็อตเป็นหนี้ ช่วยแบบช่วยหน่อยแบบช่วยค่าข้าวหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยโมโหพอโมโหเสร็จปุ๊บก็เลยลั่นออกไปเลยว่าแบบ มึงจะมาขออะไรกูขนาดกูยังเอาตัวไม่รอดเลยมึงรู้ไหมว่ากูเนี่ยเสียมาเท่าไหร่เนี่ยมันก็เริ่มเล่าเริ่มเล่าเริ่มเล่า
อ๋อโพล่งออกไปเอง
โพล่งออกไปโดยที่เราเจตนาว่าเราอยากจะบอกต่อประสบการณ์ของเราที่เป็นอุทาหรณ์ของเราคือในหัวเราแค่นั้นเลยคือเราเอาประสบการณ์ที่เลวร้ายของเราเนี่ยมาบอกให้เป็นวิทยาทาน
หลังจากนั้นก็เป็นข่าวเป็นข่าว
ใช่ก็เป็นข่าวเพราะมันเป็นข่าวใหญ่มันเป็นช่วงที่เขากำลังไล่กวาดล้าง
สายสีเทาพอดี
สายเทาเว็บพนันอะไรอย่างนี้แล้วพอเราพูดถึงเรื่องพนันเขา ข่าวก็จะจั่วไปที่ว่าเราเล่นเว็บ พอเล่นเว็บปุ๊บมันก็กลายเป็นแบบว่าเราเล่นที่ไหนตำรวจก็จะเชิญเราไปให้ปากคำว่าเราเล่นที่ไหนอย่างไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว เรามีแค่เสียค่าปรับในการเล่นการพนันในราชอาณาจักรเฉยๆเรายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรขนาดนั้นซึ่งเรื่องนี้ปุ๊บคุณแม่ก็แบบตกใจมากกลัวว่าแบบมันจะเป็นเหมือนข่าวใหญ่เพื่อแบบโดนยึดทรัพย์โดนแบบอะไรอย่างนี้ต่างๆแล้วบอกว่าแม่เราไม่ได้
ไม่เกี่ยว
เราไม่เกี่ยว
เราไม่ได้เป็นคนเกี่ยวกับตรงนั้นเราไปเล่นเฉยๆ
เราเป็นคนเล่นเฉยๆเราไปเล่นในที่ที่มันถูกกฎหมายด้วยแต่มันมีบางช่วงบางตอนที่เราเล่นผิดกฎหมายเราก็ต้องยอมรับเราก็ต้องจ่ายค่าปรับณตรงนั้นไป
ทุกวันนี้เลิกยัง
เลิกแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเกลียดกลายเป็นคนแบบเกลียดการพนันไปเลยกลายเป็นคนเห็นการพนันแล้วแบบจะอ้วกมันจะอ้วก ค่ะ
คล้ายกันคล้ายกันมากทุกวันนี้พนันกันขำๆก็ไม่พนันนะ
ไม่พนันแล้ว
แบบเอ้ยไอ้นี่มาให้10 บาทด้วย
ไม่เอาแล้ว
มันขยาด
แล้วนั่งย้อนคิดกลับไปว่าเราทำอะไรอยู่นะว่าตอนนั้นความสุขก็ไม่มี โอเคมันได้ความตื่นเต้นก็จริงแต่แม่งความตื่นเต้นมึงซื้อด้วยราคาแพงมากวันนี้ออกไปใช้ชีวิตอะ ใช้เงิน200 บาทซื้อของได้ตั้งเยอะ ได้กินของตั้งหลายอย่างแถมอร่อยด้วยแล้วโอ้โห น้ำตาจะไหลแบบวิทั้งทำอะไรวะ นั่งทำอะไรอยู่ตั้ง2 ปีแล้วเอาเงินไปนั่งผ่านตั้ง2 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้หนูกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมครับก็ทำทุกอย่าง
ใช่
ขยันขึ้นด้วย
เพื่อให้ตัวเองไม่ว่าง ทุกวันนี้ไม่ได้เรื่องเงินอ่ะไม่ได้สำคัญเหมือนแต่ก่อนละ เราเคยผ่านที่จุดที่มีเงินละเราเคยผ่านจุดที่เราไม่มีแล้วเรา ฟูอูฟูอะไรอย่างนี้แหละ
อืม
ตอนตัวเนี้ยมันคือการที่แบบเราหา passion ใหม่ๆแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่ว่าง
อืมอืม อืม
เพราะเรารู้แล้วว่าการที่ว่างอ่ะมันไม่มีค่ามันไร้ค่า
อืม อืม
แล้วบางทีก็เซ็งนะเซ็งตลอดทุกแวบตลอดกูไม่น่าไปเล่นเลยแม่งเอ้ยแม่งน่าเล่นกูนั่งอยู่เฉยๆได้2
อืม อืม
ชาติแล้วตอนนี้
อืม อืมอืมอ่ะให้แรงบันดาลใจเด็กๆพี่เชื่อว่า1 ในล้านคนจะเป็นมีผู้หญิงที่แบบว่าเก่งขนาดนี้ หนูต้องตั้งใจขนาดไหนถึงจะเป็นแบบสอดอสไตล์แบบนี้ได้
ใฝ่สูงเข้าไว้
อืม
อย่าใฝ่ต่ำ
อืม
ทะเยอทะยานเข้าไว้
อืม
ความทะเยอทะยานไม่เคยทำให้ใครตกต่ำแต่ตอนที่มันตกต่ำเพราะว่าพี่หยุดความทะเยอทะยาน
อืม อืม อืม
แล้วก็พี่มาใฝ่ต่ำ
อืม
ชีวิตมันก็เลยตกต่ำชีวิตมันก็เลยชิบหาย
อืม อืม
ดังนั้นคือเมื่อคิดได้
อืม
ถือว่ายังมีบุญ
อืม
ให้รีบปรับ mindset
อืม
ปรับทัศนคติแล้วก็ปรับใจของเราให้อภัยตัวเอง
อืม อืม อืม
เราทุกคนมีข้อผิดพลาดเราทุกคนสามารถทำพลาดได้เราอย่าคิดว่าเราจะต้องถูกไปทุกอย่างแล้วคนจะต้องมองว่าเราถูกทุกอย่างเราพลาดได้ดังนั้นคือเราต้องรู้จักให้อภัยตัวเองพอให้อภัยตัวเองเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบปรับเปลี่ยนตัวเองในทางที่ดีขึ้นแล้วก็รักตัวเองให้มากๆ
ขอบคุณมากชั่วโมงคุณภาพมากน้องสาว
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าหลังจากนี้เขาเรียกเอาผีพนันออกไปแล้วอย่าให้มันกลับมาอีก
ไม่แล้ว
อืม
รอบนี้ไม่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ขอให้หนูกลับมาได้ทุกอย่างกลับคืนมาเพราะว่าพี่เชื่อว่าหนูเป็นคนกตัญญูขอให้ได้ทุกอย่างกลับมานะครับมีอะไรให้พี่ช่วยบอกได้เลย
สาธุค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับ